สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบส Channel นะครับผม นี้พ่อ ก็พ่อกับแม่นะครับ ก็ไปเก็บไอ้ ไอ้คอแหวนคอลายนะครับ มาไว้ในกรงนะครับ เยอะเลยครับวันนี้ บ้านพี่ๆเรียกว่าอะไรครับ ตัวเขียวๆเนี่ยครับ คอลายๆเนี่ยครับผม วันนี้ก็มีอยู่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> ก็ เกือบร้อยครับผมก็มันก็ตายบ้างครับ เวลาเก็บมาตัวนางๆมันก็ ทำตายนะครับ อันนี้ก็ กำลังจะเลี้ยงพันธุ์นี้นะครับ บางคนก็เห็นออกไข่แล้วแหละครับ แต่ว่า ของเรายังเป็นตัวนางอยู่เลย <laughs> ก็เลยต้องรอให้เขา เอ่อ เป็นตัวเต็มวัยก่อนนะครับ ถึงจะเห็นไข่เขานะครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนานะครับ ยังไม่ได้ขายครับผม ตัวนี้นะครับ เอาไว้ไปพัฒนาเยอะๆนะครับเขาบอกว่ามันอร่อยนะครับ เท่าที่กินมาก็อร่อยจริงนะครับผม คอแหวนนะครับ คอลาย ครับ เยอะไหมครับพี่ๆ ก็ไปเก็บมาทีละนิดทีละหน่อยครับ ทีละสิบยี่สิบตัว บางทีก็ตายบ้าง จริงๆมันมาเยอะครับ แต่ แต่ตายเยอะเหมือนกัน ก็เลย เหลืออยู่แค่นี้แหละ มือถ่ายของเรานะครับผม <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ